สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เอ๋นะคะ ออนมณีจันทร์พยากรณ์นะคะ ดิฉันจะมาทำนายดวงนะคะ ท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ แล้วก็ลัคนาเมถุนนะคะ เออขอท่านใดที่เอออยากจะดูดวงกับดิฉันนะคะ ก็ให้แอดมาที่ ไลน์ นะคะ เอ อี ที เอ อาร์ โอ ที สองสี่ นะคะ คือใต้ใต้คลิปนี้นะคะ จะมี ไลน์ อะค่ะ ท่านใดที่สนใจก็ให้ ไลน์ มาได้ หรือเอ่อ เข้าไปที่เอ่อ YouTube YouTube นะคะ แล้วก็พิมพ์คำค้นว่าออนมณีจันทร์ค่ะ ออ่าง รอเรือ มอม้า นอเนน สระอี จอจานนะคะ มหันอากาศ นอหนู ทอทหาร รอเรือไกลันนะคะ แล้วก็เว้นพยากรณ์นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นช่องของหมอดู YouTube นะคะ ออนมณีจันทร์ก็ฝากกดเอ่อ Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อนี่จะเป็นคำทำนายของเดือนเอ่อ มิถุนายนนะคะ แล้วก็เดือนหน้าก็คือเดือนกรกฎาคม นะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ แล้วก็ชาวลัคนาเมถุนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย คือท่านจะสามารถหาเงินก้อนใหญ่ได้นะ แล้วก็ท่านน่ะจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยทำอะไรก็เหมือนติดติดขัดขัดน่ะ แต่สำหรับท่านที่เป็นผู้ชายจะดวงดีมากกว่าเพศหญิงนะ เนื่องจากสีภรรยาของสีภรรยาของท่านเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือ ในหลายๆย่าน โดยเฉพาะเรื่องการเงินสำหรับหนุ่มสาวนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่อารมณ์ปั่นป่วนในเรื่องรักๆใคร่ๆ ท่านจะรู้สึกปั่นป่วนหัวใจ ท่านที่ทำงานนะคะ เป็นศิลปินงานที่ใช้สมองอะ งานที่ต้องใช้สมอง เป็นนักเขียน เป็นครูบาอาจารย์ จะประสบความสำเร็จได้เงินก้อนค่ะ แล้วก็จะมีความสุข ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ในจิตใจของท่านนะขุ่นมัว ท่านรู้สึกไม่สบายใจในหลายๆอย่าง แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีความยากลำบากเกิดขึ้นในหลายๆอย่าง การเงินของท่านนะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหามาตลอดเลย ปีที่แล้วเนี่ยการเงินของท่านนะ มีปัญหาในหลายๆครั้ง แล้วก็ในเรื่องความรักเนี่ยก็มีมีเขาเรียกอะไรนะ ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ รู้สึกลังเลว่าเออจะเอายังไงดีนะ สำหรับสาวโสดเนี่ยต้องร้องเพลงรอต่อไปค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะรักเขาข้างเดียวนะคะ สุขภาพค่ะสุขภาพของท่านเนี่ยเดือนนี้มิถุนายนนะคะ แย่ค่ะสำหรับชาวลัคนาเมถุนแล้วก็ชาวราศีเมถุนเนี่ยสุขภาพของท่านช่วงนี้จะค่อนข้างแย่แล้วก็สภาพอากาศช่วงนี้นะคะก็ฝนจะตกบ่อยจะทำอะไรก็ควรจะไปไหนมาไหนก็ควรเอ่อพกร่มแล้วก็ดูแลสุขภาพไว้ด้วย แล้วก็จะมีหลายคนนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น และและ แฟนเก่ากลับมาง้อค่ะช่วงเดือนนี้นะชาวราศีเมถุนเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย เออ จะมีหลายท่านเลยนะที่แฟนเก่าจะกลับมางอนง้อขอคืนดี การง้องอนขอคืนดีครั้งนี้อาจจะนำไปสู่การแต่งงานใหม่ก็ได้ ดวงการเงินของท่านเนี่ยก็ยังไม่แย่นะคะยังไม่แย่ ยังได้เงินจากความสามารถค่ะท่านสามารถหาเงินจากความสามารถของท่านได้แล้วก็ยังมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ศัตรูเป็นเพศหญิงนะคะ แล้วก็ได้เงินจากคนอายุน้อยกว่า ท่านก็ช่วงนี้เหมือนท่านก็จะเงียบๆทำแต่งงานก็มีคนนินทาว่าร้ายอยู่ แต่จังหวะตอนนี้เหมือนกับว่าท่านอาจจะพ้นเคราะห์เนี่ยช่วงประมาณเดือนสิงหานะช่วงเดือนสิงหาเนี่ยท่านถึงจะหมดเคราะห์แล้วก็ช่วงนี้ท่านจะวุ่นวายใจเรื่องงานมากแล้วก็เออ ปีนี้นะเป็นปีที่ท่านหมดเคราะห์หลังจากท่านหมดเคราะห์เนี่ยช่วงประมาณปลายปีเนี่ยจะมีโชคมีลาภหลายท่านอาจจะได้ไปต่างประเทศ ท่านที่ทำงานนะเกี่ยวกับพวกขายพวกเครื่องประดับนะพวกจิวเวลรี่พวกเพชรพวกพลอยขายทองเออขายเป็นพวกหินสีหินสีเนี่ยจะขายดีแล้วก็งานเกี่ยวกับต่างประเทศงานส่งออกนำเข้างานโรงแรมเนี่ยจะประสบความสำเร็จค่ะคนที่ทำงานทางด้านโรงแรมเนี่ยถือว่าจะประสบความสำเร็จอย่างสวยงามทีเดียวนะคะ เดือนหน้าค่ะมาดูเดือนหน้า เดือนกรกฎานะคะ จะถูกนินทาว่าร้ายทางด้านการเงินค่ะหลายท่านจะโดนเพื่อนนะคะจะถูกเพื่อนเนี่ยแทงข้างหลังค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินปัญหาแบบฉับพลันท่านจะเดือดร้อนนะคะ ระวังนะคะท่านที่เป็นเจ้าของบริษัทนะคะ จะเกิดเกลือเป็นหนอนนะคะเขาเรียกมีหนอนบ่อนไส้ในบริษัทเอาความลับของบริษัทไปขายหรือไม่ก็ลูกน้องนี่แหละตัวแสบจะมีลูกน้องแสบๆแล้วก็เนี่ยค่ะ จะถูกนินทาว่าร้ายจนลือเรื่องค่ะอ่ะ ท่านจะถูกนินทาว่าร้ายจนเรื่องลือนะคะแล้วก็จะมีปัญหาทางด้านการเงินเข้ามาในเดือนกรกฎาเนี่ยท่านอาจจะร้อนอกร้อนใจอย่างมากเพราะเรื่องการเงินประกอบกับว่าท่านจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับมิตรสหายคนใกล้ชิดลูกน้องลูกน้องควรทำบุญนะคะควรไปทำบุญแต่แต่จะเป็นปัญหาแค่ช่วงต้นเดือนปลายเดือนท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาตัวเองได้มีหลายท่านนะคะอาจจะไปดูดวงค่ะไปหาหมอดู สำหรับสาวโสดก็จะเจอคนหล่อนะคะหน้าตาถูกใจแต่จะเป็นแค่คู่ผ่านท่านจะเดือดร้อนเพราะบริวารนะชาวราศีเมถุนเนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยจะเดือดร้อนเพราะลูกเต้าสัตว์เลี้ยงวุ่นวายใจจากตรงนี้นะคะ จะมีคนปัดแข้งปัดขาทำให้งานสะดุดนะคะแล้วก็ เอ่อเดือนกรกฎาเนี่ยจะมีเรื่องวุ่นวายในทางการงานเยอะมากแล้วก็งานเนี่ยมีปัญหาต้องแก้เยอะและต้องเสียเงินเพิ่มเพิ่มด้วย ก็สำหรับท่านที่อยู่กรุงเทพแนะนำให้ไปไหว้เสาหลักเมืองที่กรุงเทพมหานครนะคะตรงสนามหลวงนะคะจะช่วยได้ เอ่อ สำหรับท่านที่ทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์นะในเดือนกรกฎาเนี่ยท่านที่ทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์จะประสบความสำเร็จแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะ ให้โชคให้ลาภสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วเนี่ยจะได้ลูกมีบุญมาเกิดสำหรับท่านที่นับถือทางฮินดูนะคะให้ไปไหว้พระพิฆเนศที่วัดแขกนะคะหรือว่าศาลศาลทางเทพอ่ะเออแถวบ้านตรงไหนก็ได้แล้วก็เรื่องตรงนี้ค่ะก็จะช่วยช่วยได้เยอะเลยเรื่องงานเรื่องเอ่อธุรกิจการงานของท่านเนี่ยที่ว่ามันติดขัดมันมีปัญหาเนี่ยก็จะราบรื่นขึ้นนะคะ ขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ